แต่ตอนนี้ในการอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ยอยากให้ประชาชนติดตามนะคะเอาล่ะคือติดตามการตรวจสอบของฝ่ายค้านด้วยส่วนหนึ่งแต่อีกส่วนหนึ่งเนี่ย จะทำให้เราได้เห็นผลงานของรัฐบาล
ฮะ
ว่าที่ผ่านมารัฐบาลทำอะไรไว้บ้างเพราะว่าทางคุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์เนี่ยบอกเลยว่าไอ้เรื่องของการตรวจสอบการซักฟอกเนี่ยอันนี้เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วในสภานะคะที่จะเกิดการตรวจสอบการทำงานร่วมกันระหว่างฝ่ายนิติบัญญัติกับฝ่ายบริหารแต่คุณจุรินทร์บอกเลยว่า
ฮะ
ก็จะถือโอกาสในช่วงเวลาของการอภิปรายไม่ไว้วางใจ ในการให้พี่น้องประชาชนรับทราบด้วยได้เลยว่าที่ผ่านมาเนี่ยรัฐบาลทำอะไรไปแล้วบ้าง
อืม
คือถ้ามองเห็นโอกาสนะคะมองเห็นโอกาสในครั้งนี้ว่าเฮ้ย มันเป็นการถ่ายทอดสดไปทั้งประเทศ
ครับ
แล้วการอภิปรายไม่ไว้วางใจแบบนี้มันเป็นการอภิปรายที่ประชาชนก็ให้ความสนใจก็ถือโอกาสเนี้ย บอกผลงานไปเลย
อ่า
อะไรที่ฝ่ายค้านอภิปรายมาแล้วบอกว่าอันนี้ไม่ดีไม่ดีเนี่ยรัฐมนตรีก็ใช้โอกาสนี้ชี้แจงไปเลย
ก็ใช้เวทีสภานั่นแหละนะแล้วก็ถ่ายทอดไปทั่วประเทศ
ค่ะ ค่ะ
คนก็อยู่ในอารมณ์อยากรู้อยากเห็นสนใจกัน
ใช่ใช่
นะคุณจุรินทร์บางทีแถลงข่าวปกติ สื่ออาจจะไม่ค่อยสนใจหรือสื่อสนใจแต่ประชาชนอาจจะไม่ค่อยสนใจมองเป็นเรื่องไกลตัว
อืม
นะเช่นไปเปิดตลาดไปหาตลาดให้สินค้าไทยประเทศโน้นประเทศนี้ไปเซ็นFTA
ค่ะ อืม
อะไรต่างเนี่ยฟังดูแล้วว่ามันไม่เกี่ยวกับเราอะไรอย่างเงี้ยนะ
ค่ะ
ก็จะได้ใช้เวทีนี้แหละนะพูดให้ประชาชนฟังนะ
แล้วงานนี้นะคะคุณจุรินทร์เนี่ยน่าจะโดนอภิปรายเรื่องข้าวของแพง
ครับ
แล้วก็น่าจะใช้โอกาสนี้ในการอธิบายให้ประชาชนได้รับรู้ด้วยนะคะว่าไอ้ต้นเหตุของราคาสินค้าแพงเนี่ยมันแพงเพราะอะไร
ฮะ อ่า
มันไม่ได้แพงเพราะว่ารัฐบาลไร้ฝีมือแต่มันแพงเพราะมันเป็นสถานการณ์วิกฤตเศรษฐกิจไปทั่วโลก
อืม ครับ
นี่ก็ใช้โอกาสนี้ชี้แจงให้คนได้เข้าใจไปเลย
คือไอ้เรื่องของแพงนี่นะ
ค่ะ
ใครมาอยู่กระทรวงพาณิชย์ก็ต้องเจอทั้งนั้นแหละ
ค่ะ
เพราะว่ามันเป็นเรื่องของหนึ่งมันมีทั้งเหตุปัจจัยที่ควบคุมได้
ค่ะ
กับควบคุมไม่ได้นะอย่างนี้ตอนนี้นะเรื่องน้ำมันปาล์มอย่างนี้ใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้น้ำมันก็มีผลกระทบเรื่องว่า ก่อนหน้านี้ประเทศผู้ผลิตปาล์ม
อืม
เขาไม่ส่งออกพอไม่ส่งออกปุ๊บราคาปาล์มดิบมันก็ขึ้นมันก็ส่งผลกระทบต่อราคาน้ำมันพืชอะไรแบบนี้
ค่ะ อืม ค่ะ แต่ไอ้เรื่องอย่างเงี้ยมันเป็นเรื่องที่มันซับซ้อนประชาชนไม่ค่อยเข้าใจฝ่ายค้านก็เลยถือโอกาสนี้ในการโจมตีก็ในเมื่อมันแพงจริงอ่ะใช่ไหมในเมื่อของมันแพงจริงเพราะฉะนั้นของแพงรัฐบาลไม่ช่วยแก้ไขปัญหากับประชาชนนี่คือความผิดพลาดของรัฐบาล
ใช่ คือฝ่ายค้านที่มาด่าๆเป็นรายสัปดาห์ทุกอาทิตย์เนี่ยก็เคยเป็นรัฐบาลมาแล้วทั้งนั้นยุคหนึ่งสมัยคุณยิ่งลักษณ์คนเขาก็เรียกกันผีแพงผีแพงเนี่ย
ค่ะ อ๋อใช่ใช่
จำได้ไหมอ่ะ
จำได้จำได้
มันมีละครใช่ไหม
ใช่
อะไรอย่างเงี้ยแหละนะฮะ
ค่ะ